ปลื้มจิตโพสต์ถึงกรรมการ ต้องบอกเลยว่าวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง เอฟ ไอ วี บี Volleyball Women World Championship ที่เนเธอร์แลนด์กับโปแลนด์เป็นเจ้าภาพร่วม โดยเล่นกันที่โปแลนด์รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย หรือรอบ สอง กลุ่ม F วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย อันดับที่ สิบสาม ของโลก พบกับแคนาดาทีมอันดับ สิบห้า ของโลก ขณะที่สถิติทั้งสองทีมเพิ่งพบกัน สาม ครั้ง ในศึกลูกยางชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง รอบ สอง สาย F เมื่อช่วงค่ำวันอังคารที่ผ่านมา ล่าสุดอดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย น้องปลื้มจิตร์ถินขาว ที่ได้รับชมเกมนี้ได้มาโพสต์ถึงแมตช์ดังกล่าวก็ได้เคลื่อนไหวถึงเกมนี้ด้วย โดยปลื้มจิตโพสต์รูปทีมชาติไทยพร้อมข้อความว่า ภาพคุ้นๆนะ แต่เอาสิ ดูท่าน้องฉันแต่ละคน อย่างไรก็ตามแฟนลูกยางชาวไทย ต่างเข้ามาแซวไปในทางเดียวกันว่า มีนัยยะอยู่ที่กรรมการในเกมนี้ ลุยส์ เจอราโด มาเซียส ผู้ตัดสินชาวเม็กซิโก ที่เคยตัดสินทีมชาติไทยแบบมีข้อกังขาในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง รอบคัดเลือกโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เกมดังกล่าวทีมชาติไทยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เหตุการณ์เกิดขึ้นในเซตสุดท้าย ไทยพยายามขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น แต่ผู้ตัดสินกลับไม่ยอมให้มีการเปลี่ยนตัว แล้วบอกว่าเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้เพื่อการนี้มีปัญหาขัดข้อง ก่อนควักใบแดงให้ จากนั้นปลื้มจิตถินขาว กัปตันทีมเข้าไปพูดคุยกับผู้ตัดสิน ลุยส์ คลาสโด มาซิอัส ก่อนที่ผู้ตัดสินชาวเม็กซิโกรายนี้จะมอบคะแนนให้กับทีมชาติญี่ปุ่น สอง คะแนน